ก็มาสวัสดี เอฟ ซี นะคะ เราก็จะมาสรุปเลข ไม่เข้า <laughs> งวดนี้พากันไม่เข้าหมดเลยค่ะ แต่ก็มาสรุปเนาะ ก็ หวยออก สี่ห้าสามนะคะ กับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเนี่ยแอดไม่จับอยู่แล้วเพราะว่าแอดไม่จับ เลขเบิ้ล นะคะ ข้างล่างเราก็ไม่มีเลยนะคะหนึ่งหนึ่งมีแต่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะ ก็ ข้างล่าง ไม่มีนะคะ เอาเนี่ยเดี๋ยวสามตัวบนไว้ทีหลังเอาสองตัวบนก่อน สองตัวบนนะคะ ออกสี่ห้าสามเนาะ ห้าสามนะแอดไม่มีนะ รู้สึกจะมี นี่ที่ใกล้ สองห้า ใกล้สุดสองห้า ถ้าเกิดมาสี่ห้าสองเนี่ยเราก็จะได้ในชุดเด่นเลย เพราะว่าแอดก็เน้นไป เห็นไหม ไม่เข้าแม้กระทั่งคู่โต๊ดคู่โต๊ดก็ไม่เข้าเลย ก็เป็นอันว่า สองตัวบนก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆก็ขอโทษด้วยนะกันเนาะ แต่เมื่องวดที่แล้วก็โอเคอะเข้าตรงๆให้ทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวมาสามตัวนะคะ สามตัวแอดได้แค่หลักร้อยเองค่ะสี่ เห็นไหม แอดจับสี่ มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะสองตัวแอดจะใช้ เลขที่ว่า เอ่อเอาสองตัวบนอะมาจับเนาะ เพราะว่ามันออก สี่ห้าสามนะก็มีหลักก็มีเนี่ยเลขเด่นเนี่ย เข้าแต่คู่โต๊ดเห็นไหม คู่ทางไม่ใช่คู่โต๊ดเนี่ยสี่เก้าสามมันออกสี่ห้าสาม เห็นไหมคะ ก็ไม่มีห้าเพราะว่าแอด มันในในสูตรมันไม่มีห้า ห้าที่ว่าเด่นเลยก็เลยจะไม่จับห้ามา เห็นไหมคะแอดไม่ดึงห้าสองในในในสองตัวบนมาด้วยแหละห้าสองสองห้านะเพราะในสูตรแอดมันมันไม่ได้มันได้ไม่ไม่ใช่ได้ได้เด่น เด่นในสามตัวมาจับแล้วอะ ก็เสียดายเนาะ ก็งวดหน้าเจอกันใหม่เนาะแอดก็มาสรุปสั้นๆให้ เดี๋ยวแอดทำ เอ่อ งวดหน้าเสร็จก็แอดก็จะมาลงให้จะไวหรือช้าก็เดี๋ยวดู แต่ละอาจารย์ที่เราดูอ่ะคือแอดเอาเลขของสำนัก อื่นมามาจับนะคะมามาจับชนให้เพื่อนๆเนาะก็ กว่าจะมาทำเลขสามตัวนี่ได้นี่แอดใช้ประมาณยี่สิบสำนักนะ อย่างน้อยเลยสิบห้าถึงยี่สิบสำนัก ถึงจะมาจับเลขสามตัวนี้ให้นะคะไม่ใช่ว่าเอามาถึงก็เอาสองสำนักไม่ใช่ เราต้องการความมั่นใจ นะคะ ก็งวดนี้เท่ากับ ไม่ได้นะคะ ก็เสียดายเหมือนกัน ก็งวดหน้าแก้ตัวกันใหม่เนาะงวดนี้ก็ ขอมาสรุปสั้นๆแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามแอดเนาะงวดหน้าเจอกันใหม่แอดจะพยายามแก้ตัวให้เนอะ สวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะ